สวัสดีครับ ผมมอส วชรากรนะครับผมวันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆนะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง ถ้าอยากสำเร็จในเป้าหมายเราก็ต้องฝืน action อะไรบางอย่าง นะครับ แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะเก่งขึ้นดีขึ้นหรือ เราอาจจะอยู่ในระดับเลเวลหนึ่งอาจจะไปสองสามอะไรแบบเนี้ยมันมีอาการฝืนมันมีสิ่งที่ท้าทายรอเราอยู่ข้างหน้า นะครับ เราจะฝืนอย่างไรล่ะให้มันสำเร็จ นะครับ คุณต้องคิดอย่างนี้ก่อนว่า คุณทำมันได้อะเพราะแน่นอนในการที่เราจะ ทำอะไรสักอย่างให้มันประสบความสำเร็จมันมีความท้าทายมันมีปัญหามันมีสิ่งที่อาจจะเบี่ยงเบนความสนใจหรือสิ่งที่ทำให้ใจของคุณท้อแท้ได้ง่ายฉะนั้นแล้วการที่คุณ ใช้พลังของความเชื่อเชื่อว่าฉันสามารถทำมันได้ฉันสามารถสำเร็จอันนี้มันจะเป็นเชื้อเพลิงให้คุณทำมันต่อไป ได้ เรื่อยๆนะครับเพราะว่า คุณเชื่อว่าคุณจะสำเร็จคุณเชื่อว่าคุณสามารถทำมาได้และเป้าหมายที่คุณตั้งไว้คุณเชื่อว่าคุณสามารถ ทำมันสำเร็จนะครับมันจะเดินไปได้อย่างแบบ ได้อย่างดีอ่ะดีกว่าแบบคิดที่ความคิดที่บอกว่าอู้ฉันไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้หรอกอะไรเนี่ยมันแพ้ตั้งแต่ไอความคิดแล้วมันแพ้ตั้งแต่ต้นทางแล้ว นะครับฉะนั้นแล้วอยากจะเก่งอยากจะอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้ตัวเองดีขึ้นเจริญขึ้นนะมันมันมีความท้าทายอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคุณกล้าเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไหมกล้าเปิดใจที่จะท้าทายกับมันไหมนะครับมันยากก็นั่นแหละ ถ้าเรายังอยู่ใน comfort zone เราก็จะรู้สึกว่ามันยาก นะครับเราก็ไม่ทำไม่ได้ลงมือไม่ได้ action อะไรแต่เมื่อไหร่เราก้าวออกไปอ่ะเออมันท้าทายแล้วพร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะ ล้มเหลวแล้วลุกให้ไวอ่ะอันนี้มัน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 ทำให้เราแบบเออได้ประสบการณ์ได้องค์ความรู้อะไรต่างๆเพราะเราได้รู้แล้วว่า A ทาง A เนี่ยเราฉันทำแบบนี้มันไม่สำเร็จนะเราก็สามารถที่จะเบี่ยงเบนไปทางที่มันโอเคขึ้นหรือทำให้เรารู้ว่าโอเคทางนี้มันไม่ มันไม่สำเร็จอ่ะเราก็รู้ว่าเออช่องทางนี้มันอาจจะสำเร็จก็ได้ก็เอาไอ้ประสบการณ์จากไอ้ทาง A ที่เราได้เรียนรู้อ่ะมาใส่มาต่อยอด นะครับผม ล้มแล้วก็ต้องลุกให้ไวเนาะเรียนรู้จากไอ้ความล้มเหลวอ่ะ นะครับแล้วสำคัญเลยก็คือการที่เรา เอ่อใช้ความอดทนด้วย นะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะใช้ความอดทนฝึกฝนตนเองใช้ความสม่ำเสมอทุกวันทุกวันทุกวันนะครับแล้วปลายทางเนี่ยมันจะออกดอกออกผลดีอย่างแน่นอนนะครับอดเปรี้ยวไว้กินหวานเนาะ เพราะว่าการที่เราฝึกฝนตนเองอ่ะแรกๆมันมันไม่ค่อยเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรแต่เมื่อระยะมันสะสมเป็นหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนหรือเป็นปีอ่ะมันจะเริ่มเห็นผล นะครับยกตัวอย่างการที่คุณแบบเอออยากหุ่นดีอยากอยากออกกำลังกายนู่นนี่นั่นคุณก็ ทำมันทุกๆวันน่ะใช้ความสม่ำเสมอน่ะ สุดท้ายแล้วคุณลองดูผลลัพธ์ระหว่าง ปีปัจจุบันกับปีอีกข้างหน้าเนาะอีกหนึ่งปีสองปีคุณลองดูหุ่นลองดู สิ่งที่คุณเห็นกับตาว่ามันเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนไอ้ร่างกายของคุณอะนะครับถ้าคุณใช้ความสม่ำเสมอ แล้วก็กล้าที่จะเรียนรู้อ่าฉันล้มเหลวฉันจะเรียนรู้อย่างไรให้ฉันแบบต่อยอดและเติบโตได้ดีขึ้นอะนะครับมันเป็นการที่คุณเลือกโฟกัสในสิ่งที่คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จนะ อันไหนที่เรา อ่าไม่ทำให้เราแบบเอ่อเจริญขึ้นหรือไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเราก็สามารถที่จะตัดเราสามารถที่จะเลือกได้ นะครับเพราะบางคน อาจจะจมดิ่งกับสิ่งที่มาทำให้ตัวเองท้อแท้สุดท้ายแล้วถ้าเอาจิตเอาใจเอาสมองไปโฟกัสไอ้สิ่งเหล่านั้นมันยิ่งขยายใหญ่ขึ้นมันยิ่งไม่ทำให้คุณออกมาจากไอ้โซนอันนั้นอะโซน comfort zone หรือโซนสบายหรือโซนท้อแท้อะไรต่างๆอะซึ่งมันเป็นวงจรที่ไม่ทำให้ชีวิตคุณก้าวหน้าไปไหนนะดีที่สุดก็คือคุณต้องเลือกตัดสินใจว่าชีวิตนี้จะเอาอะไร นะครับชีวิตนี้อนาคตข้างหน้าฉันอยากเป็นคนแบบไหนแล้วคุณเป็นคนคนนั้นนะปัจจุบันน่ะทำตัวเองให้เป็นคนคนนั้นน่ะเลียนแบบ acting หรือพูดท่าทางหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่ฝึกตัวเองมันเป็นการฝึกตัวเอง นะครับผมแล้วใช้ความสม่ำเสมอไอ้ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับมัน มันดีต่อชีวิตคุณแน่นอน นะครับฝันใหญ่ได้นะฝันใหญ่มีเป้าหมายใหญ่ได้แต่ทุกๆวันน่ะ คุณต้องทำมันด้วย นะครับอาจจะซอยเป้าเล็กๆและทำมันให้สำเร็จทุกๆวันน่ะ นะครับดีกว่าคนเมื่อก่อนดีกว่าคนเมื่อวาน นะครับผมไม่ต้องไป อาจไม่ต้องไปป่าวประกาศหรอกว่าคุณทำอะไรนู่นนี่นั่นไม่ต้องนะครับเพราะบางคนคุณอย่าลืมนะว่า เอ่อมันมีทั้งคนรักคนเกลียดอะนะครับถ้าคุณเอาความฝันไปป่าวประกาศในโลกโซเชียลออนไลน์บางคนเขาก็ ไม่ชอบคุณเนาะหรืออะไรมันมีอยู่แล้วอ่ะดีที่สุดก็คือคุณ ฝึกตัวเองนะครับอยู่กับตัวเองด้วยความเงียบด้วยความ อ่าเป็นอะไรมันเป็นการฝึกฝนวิทยายุทธของตัวเองอ่ะ นะครับอันนี้แหละมันมันถึงเรียกว่าการโฟกัสไปถูกจุดนะเพราะเราเลือกสิ่งที่มันทำให้ชีวิตเราเจริญขึ้น นะครับทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะครับเพราะทุกๆวันมันเป็นโอกาสให้เราได้เติบโตได้เรียนรู้ฉะนั้นแล้ว คุณต้องเลือกให้ความสำคัญกับสิ่งไหนมากกว่ากันคุณ manage คุณจัดการมันได้เลย นะครับผมแล้วการที่จะสำเร็จได้มันฝืนอะไรบางอย่างคุณต้องกล้าคุณอย่ายอมแพ้ง่าย นะครับตัวผมเองผมก็รู้ว่าอนาคตข้างหน้าตัวเองต้องการอะไรเราก็ทำปัจจุบันให้มันสอดคล้องอ่ะ นะเพราะ แผนแผนมันอยู่ในหัวอยู่แล้วแหละเพียงแต่ว่าณปัจจุบันเราจะทำมันไหมแค่นั้นเองนะครับผมผมก็ใช้ความสม่ำเสมอใช้วินัยของผมเพราะผมเชื่อในเรื่องของการมีวินัยนะเพราะคนสำเร็จทุกคนเขามีวินัย นะครับนักกีฬาที่แข็งแกร่งนะครับเอ่อเขาก็มีวินัยในการฝึกซ้อมในการออกกำลังกายของเขาในการกินอะไรต่างๆนะครับหลายๆอย่างเลยนะมันล้วนใช้วินัยใช้ความสม่ำเสมอผมเชื่อแบบนี้นะครับแล้วผมก็ทำตัวเองอ่ะให้คู่ควรกับสิ่งที่ที่ตัวเองปรารถนา นะครับทำตัวเองนะเป็นการฝึกเป็นการพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นน่ะคุณสามารถทำมันได้เลยตัดสินใจและทำมันณปัจจุบันอย่ารอให้ใครมาบอกว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเมื่อคุณคิดได้คุณก็ลงมือทำมันเลย อ่านหนังสือวันละห้าหน้าก็ยังดีสองหน้าก็ยังดีทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองแบบ เออฉลาดขึ้นเก่งขึ้นเนาะเพราะอย่าลืมว่าโลกมันเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ว่าปล่อยปละละเลยปล่อยตัวเองปล่อยจอยนู่นนี่นั่นชีวิตก็จะอยู่แบบเดิมๆไม่ไม่มีความก้าวหน้าไปไหน นะครับ ดีที่สุดก็คือคุณถ้ารักตัวเองเนาะคุณก็ต้องแบบเรียนรู้ขวนขวายทำให้ตัวเองแบบมีภูมิปัญญามีอะไรแบบมากมายมากยิ่งขึ้น นะครับนี่แหละเป็นเป็นการที่เราใช้ศักยภาพในการที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้ ในระดับดีนะครับผมโอเคท่านเพื่อนชอบคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมมอสวัชรากรขอบคุณครับ